อ่ะสวัสดีครับสวัสดีอยู่กับผม ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองนะครับ อ่ะวันนี้ก็พามาชมเจ้า เอส เค สองร้อย Mark ที ขีดหนึ่งนะครับ ตักดินใส่ดำครับเป็นงานขุดสระทอยครับ ขุดสระ ไปถมสระครับ อ่า ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อไว้เป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผม อัพคลิปใหม่ๆให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม ส่วนใครกดไลค์กดติดตามแล้วก็ ขอบคุณมากครับผม วันนี้ดูบรรยากาศครับ แดดแรงมากครับโอ้คันนี้ฝาท้ายระเบิดนะครับ ท้ายระเบิด อ่ะ เต็มแล้วครับ ส่งสัญญาณมือครับ อ่ะคิวต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูที่เทกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปกับคันนี้นะครับเดี๋ยวรอตักใกล้เต็มก่อนครับ แป๊บเดียวเต็มครับเพราะว่าใช้รถใหญ่ตักครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปด้านบนครับ อ่ะมาถึงที่เทกันแล้วครับ ไม่ไกลครับไม่ไกลนี่แมคโครก็อยู่ด้านล่างนะครับ อ่ายุบแล้วครับ เนี่ยครับมาถมสระครับ ก็ใช้เป็น แอล สี่สิบเจ็ด ศูนย์แปด นะครับคูโบต้าครับ อ่ะมาแล้วครับเจ้าฟูโซ่ครับ โอ้ <laughs> ไม่กล้าถอยมาไกลครับกลัวจมครับ อ่ะดำเลย เทเสร็จแล้วครับ เฮ้ยมีปลาตัวนี้ ปลายังวะ โอ้ดินถมก่อนซะหน่อยนะ มีปลาครับอยู่ในโคลนด้านล่างครับเนี่ย น่าจะมีปลาเยอะอยู่นะครับแต่ว่า น่าจะถมไปเยอะไปหลายตัวเหมือนกัน เมื่อกี้ผมเห็นปลาดิ้นอยู่ครับ อ่าน่าจะหลบให้รถดำเข้ามาเทก่อนครับ อ่าพอแล้วครับพอแล้วเดี๋ยวจมครับ แหม <laughs> แรงครับแรง รถไถก็กลัวดันไม่ทันเหมือนกันครับ น่าจะถมสูงถึงระดับพื้นบ้านนะ น่าจะใช่นะครับเพราะว่ากัน กันดินทรุดครับกันดินสไลด์ครับ เพราะว่ามีสระอยู่หลังบ้านเผื่ออนาคต ดินสไลด์มาบ้านก็อาจจะพังได้ครับ อ่ะคิวต่อไปก็มาดูเจ้าฮีโน่ครับยางแปดสองห้าครับ นี่รถไถต้องลงมาโบกเลยครับ โอ้ยุบเลยครับยุบ ยุบไปครึ่งล้อครับ ใส่มาเยอะพอสมควรครับนี่ ไม่รู้ว่าจะขึ้นง่ายหรือไหม จะขึ้นง่ายหรือเปล่าครับนี่ โอ้สบายครับนี่โอ้ดับดับ พูดไม่ทันขาดคำเลย อ่ะโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ